สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังจะวนเวียนอยู่กับซีรีส์ของของมีคมนะครับครั้งที่แล้วเรารู้เรื่องของการใส่ blade แล้วก็วิธีการถอด blade แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาพูดถึงการลงมีดนะครับ การลงมีดนี่ก็เป็นอะไรที่น้องๆทุกคนน่าจะต้องฝึกนะครับ แต่ว่าส่วนมากเรายังไม่ค่อยมีคนสอนนะครับว่าลงมีดกันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูวิธีการลงมีดนะครับ การจับมีดนี่เราจับได้สองแบบนะครับแบบแรกที่เราเรียกว่าเป็น pencil grip pencil grip ก็เหมือนเราจับปากกานะครับ ก็คือจับอย่างเงี้ยเหมือนเราจับปากกาทั่วไปอ่าเวลาเราจับปากกาก็จับแบบนี้ครับการจับแบบปากกานี่เป็นแบบที่เราถนัดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่เป็น ergonomic position ของเราคือเป็นลักษณะที่เหมาะสมในการทำงาน กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเรียกเป็นแบบ power grip power grip ก็คือการจับแบบนี้ นะครับ การจับแบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านข้างอย่างนี้นะ จับแบบนี้นะครับ มันก็กรีดลงไปแบบนี้นะครับ โอเค อ่าก็จะไม่เหมือนกัน การจับแบบ pencil grip เนี่ยก็เหมาะกับการทำ incision อะไรที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการโค้งซิกแซกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมมีดได้ในในแนวการซิกแซกนี่ดีขึ้น ในขณะที่เป็น power grip เนี่ยเหมาะกับการที่เป็นลักษณะที่แผลยาวนะครับ แล้วก็แผลส่วนมากจะเป็นลักษณะตรงไม่ค่อยมี curve เราก็จะสามารถ ลากใบมีดยาวอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถ control น้ำหนักได้ด้วยปลายนิ้วชี้ของเรานะครับปื๊ดอย่างนี้นะ เวลาเลี้ยวเราก็อาจจะเลี้ยวได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ ไม่คล่องเท่ากับการทำ pencil grip pencil grip เนี่ย เวลาเลี้ยวเราจะเลี้ยวได้คล่องกว่านะครับ แต่ pencil grip เนี่ยเวลาเราลง incision ยาวๆนี่มันอาจจะทำให้เรากะน้ำหนักมือได้ยากนิดนึงนะครับส่วนมากจะ power grip เนี่ยส่วนมากจะต้องใช้เป็น blade เนี่ยเบอร์ยี่สิบสาม blade เบอร์ใหญ่ๆนะครับกรีดลงไปอย่างนี้ตรงๆ ลากลงมาปื๊ดอย่างนี้เนาะโอเค ถ้าจะเลี้ยวก็จะต้อง control ให้มันตั้งฉากดีๆนะครับ แต่ถ้าอยากจับแบบ pencil grip ก็ได้นะ ก็ปักลงไปอย่างนี้นะเออโอเค ส่วนมากหลักง่ายๆ คือเวลาเราลงผ่าตัดที่ท้องเนี่ย ส่วนมากที่ท้องจะเป็น long midline ยาวๆเนี่ย ถ้าที่ท้องส่วนมากเราก็จับแบบ power grip ก็ง่ายดีครับ ลงปื๊ดอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นการลง incision เล็กๆที่บริเวณใบหน้าบริเวณแบบที่แขนหรือที่อะไรอย่างเงี้ยที่มันแผลไม่ใหญ่เราต้องมีการโค้งนะฮะ มีการโค้งเนี่ย เราก็อาจจะทำเป็น pencil grip แล้วก็ลง โค้งอย่างเงี้ยนะ เออ อย่างเงี้ยมันก็จะ control ได้ง่ายนะครับ โอเคนะ วิธีการจับมีดทั้งสองแบบก็ต่างกันนะ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการลงมีดที่ถูกต้องและควรจะเป็นนี่ควรจะทำยังไง อันดับแรกนะครับ มีดเวลาลงเนี่ยควรจะตั้งฉากกับ skin ตั้งฉากหมายถึงว่าเราจะไม่ลงเอียงๆอย่างนี้นะ เราจะไม่ลงเอียง เราจะต้องลงไปแบบ เราจะต้องลงไปแบบตรงๆ เก้าสิบ องศาอย่างนี้เลย อย่าเอียง อย่าเอียงแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราลงเนี่ยมันจะฉลับทำให้ skin มันเอ่อมีบางส่วนที่มันขาดเลือดไปเลี้ยงนะ ลงตรงๆอย่างนี้นะ ความยากก็คือถ้าลงเป็นตรงๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่เวลาบางทีเราเลี้ยวเนี่ย บางทีเลี้ยวแล้วเราเกิด เกิดการเอียงมีดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น pitfall ที่ต้องระวัง เพราะนั้นเนี่ยเราลงตรงๆ เราลงตรงๆไปอย่างนี้ แล้วเวลาเลี้ยวเราก็พยายามให้มันตั้งฉากอยู่ตลอดเวลานะอ่าตั้งฉากอยู่ตลอดเวลาเนี่ยต้องฝึกนะครับต้องฝึกอ่าบางคนลงพอเลี้ยวปุ๊บเอาละเลี้ยวก็เอียงอย่างนี้ตามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไม่ถูกนะครับนะครับ อันดับสองนะครับ นอกจากการตั้งฉากอันดับสองควรจะลงมีดให้ dermis ขาดโดยการลงมีดครั้งเดียวนะครับ บางคนลงมีดครั้งเดียวไม่ขาดนะครับ ลงลงแบบเบามือไป ขาดยังไม่ถึง dermis ยังไม่ขาดจากกัน ก็ลงไปอีกลงซ้ำๆแผลเดิมอย่างเงี้ยซ้ำๆแผลเดิมอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเป็นกระลุ่งกระลิ่งของ skin นะทำให้ skin เนี่ยมันเป็นแบบริ้วๆมันไม่สวยเห็นไหมมันจะไม่สวยพยายามลงทีเดียวให้ให้ลงถึง dermis เลยอ่า dermis หนาขนาดไหนอ่าอันนี้จะให้ดูอันนี้นะ สมมุตินะซิลิโคนอันนี้เนี่ยสีเนื้อนี่ก็คือสี dermis dermis ของคนเราเนี่ยส่วนมากก็จะหนาประมาณเนี้ยนะฮะประมาณหนึ่งมิลเออบริเวณ dermis หนาหน่อยก็เช่นข้างหลังอย่างเงี้ยก็อาจจะหนาสักสองมิลอย่างเงี้ยนะถ้าเราลงผ่าน dermis ให้ขาดไปชั้นต่อมาที่เราจะเจอหลังจาก dermis นะก็จะเป็นชั้น subcutaneous fat ก็คือไขมันสีเหลืองๆอ่ะเวลาถ้าเราสังเกตเห็นเคยเย็บแผลเราก็จะสังเกตว่าถัดจากหนังของเราไปก็จะเป็นไขมันสีเหลืองๆเนาะหลังจากชั้น subcu fat เนี่ยก็จะเป็น muscle และ muscle ก็จะเป็นไฟเบอร์สีแดงๆเนาะหรือเป็น tendon อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ถ้าบริเวณท้องเนี่ยถ้าคนไหนที่ท้องอ้วนหน่อยก็จะมี fat ตรง subcu เยอะหน่อยนะครับตรงคนไหนที่ผอมหน่อยก็จะเป็น subcutaneous fat ก็จะบางหน่อย แล้วก็จะลงไปเจอ muscle เลย หรือเจอ abdominal sheet เลย อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะนั้นเนี่ยการจะกะน้ำหนักมือได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะเอออันนี้ก็ต้องต้องดูนิดนึงว่าบางทีเราลง incision ตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งไหน dermis หนา dermis บางเนี่ยเราก็จะต้องรู้นิดนึง ถ้าเราลงมีดจนลึกเกินไปลงไปหนักมือเกินไปเนาะมันก็จะลงไปถึงบางคนลงไปจนถึง muscle อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการ injury ของ muscle ได้ทำให้เกิดเลือดออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าอวัยวะตรงนั้นนะมีเส้นเลือดหรือมีกล้ามเนื้ออะไรเส้นเอ็นที่สำคัญหรือเปล่า ถ้าสำคัญก็ต้องเบามือหน่อยนะครับอย่าลงจนลึกไปไม่งั้นลงไปเสร็จไปตัดเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อข้างล่างเนี่ยขาดนั่นก็ต้องรู้น้ำหนักมือแล้วก็ต้องรู้ anatomy ของบริเวณอวัยวะที่เราจะลงมีดด้วย อันดับที่สามอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนไม่ค่อยทำกันนะมือซ้ายเราส่วนมากถ้าคนถนัดขวาก็จับมีดมือขวาเนาะแต่ว่ามือซ้ายของเราเนี่ยมีหน้าที่นะครับมือซ้ายเราไม่ได้แบบอยู่เฉยๆนะมือซ้ายเราต้อง stretch stretch skin ให้มันตึงนะอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติดูแขนพี่เป็นตัวอย่าง สมมติเราจะลง สมมติเราจะลงแผลแบบนี้นะเราจะลงแผลแบบนี้สมมตินะอ่าสมมติเราจะลงแผลแบบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องถ่างอย่างนี้ ถ่างให้มันตึง เสร็จแล้วเราก็จะต้องดึงอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องดึงลงมาอย่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะกรีดมีดไปทางแนวนี้เนาะ เราจะกรีดมีดไปทางแนวนี้ เราก็จะต้อง counter act นะ ถ่างให้ตึง ดึง counter act กับมีดทิศทางที่เราจะกรีดเนาะ ดึงมาทาง ดึงมาทางนี้นะ มันก็จะทำให้ skin มันตึง แล้วเราก็จะลงมีดได้สวยนะครับ ถ่าง ทาง ถ่างอย่างนี้นะ ถ่าง แล้วก็ดึง แล้วก็เราก็ลงปืดอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้มันก็จะตึง ถ้าแผลยาวปุ๊บ ถ้าแผลยาวแล้วมันไม่ตึงนะ เราก็กระเถิบมือซ้ายนะ ถ่าง ดึง แล้วก็ลงมีดปืดอย่างนี้ไปอีกเนาะ ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าแผลยาวแผลสั้นนะ โอเคไหมมือซ้ายเราก็ตาม blade blade มาเรื่อยๆนะ เออ โอเค นะ สมมุติเราจะลง incision เป็นที่ท้องนะ อย่างนี้ จะมีเว้าตรงสะดืออย่างนี้นะ อันนี้เป็น long midline สมมติเป็น long midline incision นะ เดี๋ยวดูวิธีลงมีดนะ เดี๋ยวจะจับแบบ power grip นะ เดี๋ยวนะ มือซ้ายอย่าลืมนะ มือซ้าย แล้วก็กรีดลงปื๊ดอย่างนี้นะ นะ เออ แล้วก็ใบมีดต้องตั้งฉากนะ เวลาเลี้ยวใบมีดก็ต้องตั้งฉากนะ เออ พยายามควบคุมไว้ เลี้ยว เดี๋ยวเราก็ตรง โอเค ตรงไป ลงไป เออ อย่างนี้ ปื๊ด โอเค แต่ถ้าเป็น pencil grip ก็แบบนี้นะ pencil grip ก็ดึง มือซ้ายก็จับ pencil grip เนาะ จับปื๊ด อืม แล้วก็เลี้ยว เออ เลี้ยวอย่างนี้ ให้ใบมีดตั้งฉาก แหกวะ อึ๊บ อืม แหกก็ลงตรงๆอย่างนี้ อึ๊บ โอเค อ่ะ ก็น่าจะได้ไอเดียเนาะ กระลุ่งกระลิ่งแล้ว โอเคนะครับ หวังว่าคงจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ให้น้องๆทุกคนเอาไปฝึกกันเนาะ เอาไปฝึกกัน แล้วก็ระวังของมีคมบาดมือนะครับ ระวังของมีคมบาดมือ การถอดใบมีดหรือการใส่ใบมีดเนี่ยต้องกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะ เออ ต้องระวังเลยพี่กลัวมากเลยเรื่องบาดมือของมีคมเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะมีซีรีส์ของมีคมตามมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็ม การฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ติดตามต่อไปได้นะ อ่า สวัสดีครับ